เพชรพญานาคสีเหลืองมีตั้งแต่สีเหลืองอ่อนจนกระทั่งสีเหลืองเข้าอย่างบุษราคัมหรืออำพันเป็นสีที่ดึงดูดใจนำโชคนำลาภได้ดีเช่นกันตามกำลังความเข้มของสียิ่งเข้มยิ่งดีมีเมตตามหานิยมในตัวและเป็นสีแห่งการบำเพ็ญกล่าวคือผู้ที่มีไว้จะชอบที่จะทำบุญให้ท่านสนใจธรรมะและชอบช่วยเหลือผู้อื่นนอกจากจะดึงดูดโชคลาภเงินทองแล้วก็จะเกิดความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความราบรื่นในชีวิตปราศจากอุปสรรคเพราะมีผู้ยินดีช่วยเหลือเกื้อกูลสีเหลืองเป็นสีแห่งการพึ่งพาและการต้อนรับช่วยเหลือจึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตการงานราบรื่นสำเร็จและสมหวังในทรัพย์สินเงินทองตามแต่จะอธิษฐานใช้บุคคลโดยทั่วไปจึงมีไว้ได้ตามใจปรารถนา ก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ